สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีสำหรับลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะค่ะก่อนอื่นขอแนะนำร้านนิดนึงค่ะ ของเราร้าน Baby and Kids สาขาแจ้งวัฒนะนะคะ อะอยากแนะนำในเรื่องของเส้นทางก่อนนะคะ ถ้าลูกค้าที่ท่านใดนะคะที่มาจาก ศูนย์ราชการผ่านเมืองทองนะคะ เลยปัญญาภิวัฒน์มานะคะ ลูกค้าจะเห็นซอย ยี่สิบแปดทับหนึ่งลูกค้าเข้าซอยจอดรถด้านหลังได้เลยจ้ะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่มาจากเส้นสะพานพระรามสี่ลูกค้าผ่านเซ็นทรัลมาค่ะ ลูกค้ายูเทิร์นตรงใต้สะพานนะคะ ยูเทิร์นมาปุ๊บลูกค้าชิดซ้ายนะคะ เลยปัญญาภิวัฒน์เห็นซอย ยี่สิบแปดทับหนึ่งลูกค้าเข้าซอยจอดรถด้านหลังได้เลยค่ะ นะคะ ก่อนอื่นเราอยากจะแนะนำว่าวันนี้เรามีสินค้าดีๆ มาแนะนำให้กับคุณพ่อคุณแม่ หรือให้กับอีกครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวนะคะ สิ่งที่เราจะมาแนะนำวันนี้นะคะ ก็คือจะเป็น product ใหม่ของทางร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็น ตู้อบ uv นะคะ ตัวนี้ ภายใต้แบรนด์ของโมยู นะคะ เดี๋ยวผู้บอกที่มาที่ไปของก่อนของของตัวนี้ก่อนว่าที่มาที่ไปของโมยูมาจากไหนนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของเกาหลีนำเข้าจากเกาหลี นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะได้รับรองจากรัฐบาลเกาหลี นะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัย ของ Korea Certification ด้วยนะคะ อันนี้ก็คืออยากมาแนะนำตัวนี้จะเป็นตัวที่ได้รับรางวัลเมื่อปีที่แล้วเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคะ รางวัลที่โมยุมได้รับก็คือในส่วนของ Korea Mom Choice ก็คือเป็นตัวเลือกที่คุณแม่เลือกมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมันต้องมีข้อดี เพราะฉะนั้นก็คือเราก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้กับลูกค้าในวันนี้นะคะนะคะและนี้เรามาคุยกันเลยในส่วนของตัวนี้นะคะ ในเรื่องของโครงสร้างของมันก่อนนะคะ ด้วยแบบของโมยุมอะค่ะ โครงสร้างเนี่ยค่ะ มันจะเป็นตัวโค้งมน โค้งมนค่ะ ตัวนี้มันก็เลยจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการสะท้อนแสงได้ในส่วนทุกมุม นะคะ เพราะนั้นก็คือการสะท้อนแสงในส่วนทุกมุมเนี่ย นั่นหมายถึงว่าการฆ่าเชื้อมันจะมีไปแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ตัวประตูตัวนี้จะเป็นกระจก กระจกตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะอ่าตัวนี้มันจะเป็นตัวที่สะท้อนแสงของ uv นะคะ เข้าไปสู่วัตถุภายในที่เราต้องการฆ่าเชื้อ นะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจกนะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะเป็นลายนูน นะคะ เขาจะเป็นลายนูน ลายนูนก็คือจะเป็นการที่อาจส่ง แสงที่มันตกกระทบของแสงทันที เพราะนั้นก็คือแสงนะคะมันก็จะอยู่ในนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสเตนเลส ทั้งหมดเป็นสแตนเลสเกรดพรีเมียมนะคะ สแตนเลสมันก็จะช่วยในเรื่องของ อ่าการเพิ่มการสะท้อนของแสงได้ทุกมุม เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่า แสงตัวนี้มันจะไปไม่ถึง ตรงนี้มันจะไปไม่ถึง เพราะมันเป็นสแตนเลสรอบด้านเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นทั้งหมดนะคะ นี้ด้านในนะคะ ในส่วนของหลอดไฟอะค่ะ ด้านในจะเป็นหลอดไฟคู่นะคะ เป็นหลอดไฟ uv คู่นะคะ ก็คือจะช่วยเพิ่มในเรื่องของการฆ่าเชื้อได้ถึง สอง เท่า นะคะ แล้วก็จะมีตัวตรงกลางอะค่ะ มันจะเป็นอินฟราเรด อินฟราเรดก็คือมันจะช่วยในส่วนของที่เวลาที่เราฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ ฆ่าเชื้อเนี่ยมันก็จะมีลมเป่าทำให้ขวดแห้ง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวทำให้ขวดแห้งสนิทเร็วขึ้น ถ้าในส่วนของตัวอินฟราเรดนะคะ ทีนี้ผู้จะมาแนะนำลูกค้าในเรื่องของอ่า การใช้งานของตัวนี้ นะคะ การใช้งานของตัวนี้ค่ะ มันจะมีจริงๆมันจะมีสามโหมดหลัก ก็คือจะมีในส่วนโหมด uv ในส่วนของ Dry แล้วก็จะอยู่ในส่วนของ Auto นะคะ ถ้าอยู่ในส่วนของโหมด uv uv นี่คือการฆ่าเชื้อด้วยเหมือนแสงอะค่ะ เราใช้แสง uv เพราะฉะนั้นสิ่งของต่างๆ หรือวัตถุต่างๆ ที่จะเอาเข้ามาอยู่ในโหมดของ uv นะคะ ลูกค้าจะต้องเป็น วัตถุที่ไม่สามารถโดนน้ำได้ หรือ เป็นวัตถุที่ไม่สามารถที่จะทนความร้อน หรือเป็นวัตถุที่เราไม่ต้องการอบแห้งนะคะ วัตถุประเภทนี้ก็จะได้แก่ โทรศัพท์มือถือ นะคะ ก็จะเป็นประเภท รีโมท นะคะ กุญแจรถ นะคะ เป็นประเภทซองจดหมาย หรือธนบัตรที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็จะมีในส่วนของหน้ากากอนามัย ตัวนี้สามารถเอามาอยู่ในโหมดของตัว uv ได้เลยค่ะ นะคะ ในโหมดของ uv นะคะ ก็คือมันจะมี กดครั้งที่หนึ่ง สิบห้านาที นะคะ ก็จะขึ้นเวลาก็คือของการทำงานของ uv ก็คือจะฆ่าเชื้อไปประมาณ สิบห้า นาที ถ้าลูกค้ากดอีกหนึ่งครั้ง ก็จะเป็น ยี่สิบห้า นาที นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกได้ว่าจะใช้ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบห้า นาที นะคะ ตัวต่อไปก็จะอยู่ในโหมดของ dry นะคะ dry กดครั้งที่หนึ่ง สิบห้า นาที กดครั้งที่สอง ยี่สิบ นาที ทีนี้ในส่วนของ dry ตัวนี้ค่ะสามารถเอาวัตถุที่ทนความร้อนเข้าไปได้ ประเภทขวดนม จุกนม จานชามน้อง อุปกรณ์พวกนี้สามารถที่จะเอาเอาเข้าไปอยู่ในโหมดของตัว dry ได้ สมมุติว่าลูกค้าล้างขวดนมไว้ ลูกค้าผึ่งไว้นะคะ ลูกค้าต้องการให้มันแห้งคือ dry ฆ่าเชื้อโดยการ dry อย่างเดียว ลูกค้าก็เอาใส่เข้าไป นี่คืออยู่ในโหมดของ dry นะคะ โหมดสุดท้ายก็คือจะเป็นโหมด auto โหมด หมวด auto นะคะ กดหนึ่งครั้ง สี่สิบ นาทีนะคะ ถ้าโหมด สี่สิบ นาทีนี้ จะแนะนำลูกค้าว่าจะต้องเป็นวัตถุที่แห้งง่าย นั่นหมายถึงขวดนม จุกนม จานชาม ลูกค้าสามารถที่จะเอาเข้าในส่วนของ auto สี่สิบ นาทีได้ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะที่ว่าทั้ง dry และ uv นะคะ ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งจะขึ้นที่ ห้าสิบห้า นาที ถ้าอยู่ในโหมดของ ห้าสิบห้า นาทีนี้จะต้องเป็นของที่แห้งช้า ก็จะเป็นประเภทผ้าเช็ดมือที่เราเอาไปเช็ดอย่างเงี้ยค่ะ ผ้าเช็ดมือ ผ้าเช็ดของต่างๆที่เราซักแล้วเราต้องการที่จะเอาไปฆ่าเชื้อ เราใช้โหมดนี้นะคะ โหมดสุดท้ายก็คือกดหนึ่งครั้ง หน้าจอจะขึ้นตัวเลขเป็น ศูนย์ ศูนย์ นะคะ ถ้าตัวนี้ระบบจะทำงานแบบอ่า uv dry run นะคะ คือตัวนี้ระบบจะทำงานด้วยตัวของมันเองทุกๆสองชั่วโมงนะคะ สี่รอบจะทำงานให้เราแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้วิธีการที่ว่าลูกค้าถามว่าเวลาที่เราจะเอาของเข้าไปในตู้เนี่ยเราควรทำยังไงนะคะ แนะนำลูกค้าเลยว่าเนี่ยค่ะ เวลาเราจะเอาของเข้าไปในตู้ขวดเนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ตั้งขึ้นค่ะ ตัวจุกตั้งขึ้น ทุกอย่างตั้งขึ้นหมด จานชามตั้งขึ้นนะคะ เนี่ยคือลักษณะของมันนะคะ วิธีการฆ่าเชื้อก็คือลูกค้าใส่ไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ขวดนมน้องได้ถึง สิบสอง ขวดนะคะ มาตรฐานลูกค้าได้เลย อุปกรณ์ปั๊มนมจานชามอันนี้ได้ทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ เวลาที่ลูกค้าเอาไปตั้งในห้อง บางทีถ้าลูกค้าไม่อยากต้องการมีเสียง จริงๆตัวนี้กดแล้วมันจะมีเสียงนะคะ วิธีการก็คือว่าลูกค้าเปิดประตูออกมาค่ะ เปิดประตูออกมา แล้วลูกค้ากดตรงออโต้นะคะ ค้างไว้นิดนึง เมื่อมีเสียงแบบนี้นะคะ พอลูกค้าปิด เวลาที่ลูกค้าจะทำงานครั้งต่อไปลูกค้ากดก็จะไม่มีเสียงละ ไม่มีเสียงรบกวนตรงนี้นะคะค่ะตัวนี้ เป็นระบบกำจัดกลิ่นด้วยนะคะ ก็คือหลังจากการที่ว่าเราได้มีการ dry และมีในการ uv แล้วอะค่ะ ระบบตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นระบบ ionizer นะคะ คือกำจัดกลิ่น ลักษณะพิเศษนะคะของตู้โมยุม ตู้อบ uv โมยุมนะคะ นี่คือลักษณะพิเศษจริงๆ ก็คือว่าตัวนี้เป็นระบบปิด ระบบปิดนะคะ ปิดปิดถาวร คือจะไม่มีตัวฟิลเตอร์เลย ค่ะ ตัวฟิลเตอร์เนี่ยก็คือตัวนี้ถ้าลูกค้าสังเกตด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบเรียบทั้งหมดเลย มีแค่ตัวเสียบปลั๊กไฟเท่านั้น นะคะ คือระบบปิดเนี่ยคือข้อดีก็คือเมื่อใดที่ไม่มีอากาศภายนอก หมุนเวียนเข้าไปในตัวเครื่องอะค่ะ จะทำให้วัตถุที่เราฆ่าเชื้อเนี่ยปลอดเชื้อได้ยืนได้ยาวนานมากขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะคะทีนี้ตัวนี้มีให้เลือกสองสี ของเรานะคะก็คือจะมีสีเทาแล้วก็จะมีสีฟ้า นะคะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สองแบบนะคะ ตัวนี้การใช้งานไม่ยากค่ะลูกค้าการใช้งานจะค่อนข้างง่ายนะคะ คู่มือก็จะเป็นจริงๆคู่มือมีทั้งสอง สองแบบเลยค่ะ คู่มือมีทั้งภาษาเกาหลี แล้วก็จะมีคู่มือที่เป็นภาษาไทยด้วย ถ้าในส่วนของตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เขาจะแถมตัวนี้ให้ลูกค้าด้วย นะคะ ตัวนี้วิธีการใช้งานทำยังไง ตัวนี้เราแกะออกมาใช่ไหมคะ เราติด ด้านกระจก นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแขวนแปรง แปรงตัวนี้แขวนได้ทั้งของเราแล้วก็ของน้อง นะคะ เพราะว่าจริงๆแปรงสีฟันเนี่ยเชื้อแบคทีเรียค่อนข้างเยอะ เวลาเราใช้เราก็จะวางไว้ ใช้เราก็จะวางไว้ เพราะนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ สามารถเอามาฆ่าเชื้อได้ นะคะ ตัวนี้ก็จะแถมตัวนี้ไปให้ด้วยนะคะ อ่าทีนี้ก็บอกลูกค้าเลยว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่เราอยากแนะนำ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้ค่ะ ไม่ไม่จำเป็นว่าต้องใช้กับน้องเล็กค่ะ ตัวนี้ผู้บอกได้เลยว่าใช้ได้หมดสำหรับคนที่คือคนมีครอบครัวเนี่ยค่ะ ใช้ได้หมดเลย ถ้าเด็กโอเคเรานึ่งในส่วนของขวดนมอุปกรณ์ปั๊มนมในส่วนที่เป็นเด็กได้นะคะ ในส่วนของตัวเราเองเราก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน เราก็สามารถเอามาฆ่าเชื้อ uv ได้นะคะ แล้วอีก อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยสำหรับบางท่านสำหรับครอบครัวบางครอบครัวค่ะที่มีผู้ป่วย อยู่ในบ้านค่ะผู้ป่วยกับเด็กไม่ต่างกันเลยค่ะในเรื่องของการดูแลเพราะฉะนั้นในเรื่องของความสะอาดเป็นเรื่องสำคัญ นะคะตัวโมยุมตัวนี้ก็เลยจะเป็นตัวตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ว่าสามารถใช้ได้จริงเห็นผลได้จริงนะคะตัวนี้ฆ่าเชื้อได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะในส่วนตรงนี้ร้านค้าอยากแนะนำนะคะอะไรที่ดีๆเราก็อยากมาเอามาแนะนำให้ลูกค้าได้ใช้กันนะคะถ้าลูกค้าสนใจนะคะลูกค้าสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะที่ร้าน Baby and Kids สาขาแจ้งวัฒนะนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด สี่ เจ็ด สาม หนึ่ง หนึ่ง นะคะหรือว่าลูกค้าจะแอดไลน์ขึ้นมาเข้ามาก็ได้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะในส่วนสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณลูกค้านะคะมีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ค่ะไว้โอกาสอื่นๆนะคะผู้ก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับท่านลูกค้าใหม่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ